นิทานส่งเสริมสิ่งแวดล้อม เรื่องยอดมนุษย์พิทักษ์โลก
เด็กๆ ไปกินขนมกับข้าไหม
ไปไปพวกเราชอบกินขนมทุกวันเลย
กินเยอะๆ ทิ้งขยะ ทิ้งถุงพลาสติกกันเยอะๆ ฮ่าฮ่าฮ่า
อร่อยจังเลย ถุงขนมเยอะแยะไปหมด ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เด็กๆ อย่าทิ้งขยะแบบมักง่าย ลดใช้ถุงพลาสติกกันเถอะ
สายเกินไปแล้ว เด็กๆ คือบริวารของข้า ที่จะช่วยสร้างขยะให้เต็มโลก
เด็กๆ เรามาร่วมมือกันปราบเจ้าขยะเหล่านี้ ลดใช้ถุงพลาสติกและโฟมกันเถอะนะ ลำแสงปราบขยะจัดการมันเลย
ฝากไว้ก่อนเถอะ เจ้ายอดมนุษย์พิทักษ์โลก อ้า